ครับสวัสดีครับ คือวันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่รำลึกถึงในการที่เรามาทำพิธีในแปลงนาทุ่งมะขามหย่อม ซึ่งเป็นแปลงนาส่วนพระองค์นะครับ ซึ่งในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัด และก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีการปลูกข้าว พันธุ์กข43นะครับเมื่อวันที่ 1 มิถุนา และจะทำการเก็บเกี่ยววันนี้วันที่ 8 กันยา วัตถุประสงค์นะครับในการปลูกข้าวในแปลงนานี้ เพื่อจะนำไปทำเมล็ดพันธุ์นะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในแปลงนา ซึ่งแปลงนานี้เรามีการนำเทคโนโลยีในการใช้โดรนนะครับมาในการหว่านในการให้ปุ๋ย ครับ แล้วก็มีการตัดนะครับพันธุ์ปนต่างๆ เพื่อจะเอาเมล็ดพันธุ์นี้ไปให้กับเกษตรกรปลูกและขยายพันธุ์ต่อไปครับ
การที่เรา เคารพเทิดทูนศรัทธา ผู้นำของเราเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ เราก็อาจจะได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ อาจจะเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน หรือการนำ เกียรติประวัติ งานสำคัญที่พระองค์ท่านได้เริ่มทำไว้นะครับ นำมาเผยแพร่ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการปฏิบัติบูชา การปฏิบัติบูชาก็คือการนำหลักการ วิธีการที่พระองค์ท่านได้ทำให้เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างเนี่ย เอามาทำต่อมาขยายผลมาพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ อย่างวันนี้นะครับที่แปลงนาส่วนพระองค์แห่งนี้นะครับ ก็เป็นแปลงนาที่มีผู้ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ทางจังหวัดในสมัยนั้นนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ขอพระราชทานแปลงนานี้นะครับ มาทำเป็นแปลงนาสาธิต เพื่อจะสาธิตการเพาะปลูกข้าว พันธุ์ดีนะครับ แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อที่จะเป็นองค์ความรู้เป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรในพื้นที่ของพระนครศรีอยุธยานะครับ แปลงนาแปลงนี้เนื้อที่ไม่มากนะครับ แต่ก็ได้ เก็บพันธุ์นะครับมอบให้กับทางราชการนำไปขยายพันธุ์ให้กับเกษตรกรต่อ รวมทั้งได้นำเอาองค์ความรู้หรือเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ มาสาธิตให้เกษตรกรเป็นตัวอย่างเป็นแนวทาง ในปีนี้นะครับก็ได้ชวนหัวหน้าส่วนราชการท่านนายกอบจ. ท่านหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงเกษตรนะครับ ท่านนายอำเภอ ก็มาร่วมกันเกี่ยวข้าวในแปลงนาส่วนพระองค์แห่งนี้ ที่เราโชคไม่ดีในปีนี้คือพายุเข้าพอดีนะครับที่จริงดูจากคุณภาพข้าวท่านผอ.สถานีวิจัยข้าวก็บอกว่าคุณภาพข้าวดี แต่มาเจอเรื่องฝนนะครับก็เลยทำให้ไม่เหมาะสมต่อการที่จะนำไปปรับปรุงพันธุ์ข้าวเราก็จะขายนะครับจะขายข้าวที่เกี่ยวในครั้งนี้แล้วก็นำเงินขึ้นทูลเกล้าสมเด็จพระเทพต่อไปนะครับวันนี้ก็นับเป็นความน่าภาคภูมิใจของพระนครศรีอยุธยาของเรานะครับที่เราได้สืบสานพระปณิธานของพระองค์ท่าน เราได้น้อมนำปฏิบัติบูชาพระองค์ท่านนะครับด้วยการนำเอาแนวทางที่พระองค์ท่านได้มีความห่วงใยต่อพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับ มาสร้างแปลงทดลองนะครับแปลงที่จะพัฒนาแปลงที่จะขยายองค์ความรู้เหล่านี้ไปยังเกษตรกรเพื่อให้เกษตรกรได้นำไปใช้ ในการพัฒนาการเกษตรของตนเองนะครับให้เกิดรายได้เกิดประสิทธิภาพแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ
โดยผลผลิตที่ได้จากการเก็บเกี่ยวส่วนหนึ่งจะนำมาใช้ในกิจกรรมวันที่ 9 กันยายน 2560 เป็นระยะที่เหมาะสมต่อการเก็บเกี่ยว สำนักงานเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจึงได้ดำเนินการจัดงาน
สุข เกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในนามหน่วยงานที่ดำเนินงานจัดงานได้
ศรีอยุธยาพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน
พัฒนาที่ดินนะครับ เดี๋ยวจะมีชุดให้นะครับ อันดับที่3ท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัด นะครับ ซึ่งเป็นวันมงคลอย่างยิ่ง นะครับ เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรม นะครับผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อนำเงินทุนเกล้าถวายตามพระราชอัธยาศัยนะครับแด่สมเด็จพระชาวนาไทยนะครับ